ประธานในในพิธีนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับท่านนายกปิยะปิตุเตชะนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับ ท่านรองวราวุฒิปิ่นเงินแล้วครับ รวมทั้งท่านอาจารย์พยุงเนนพาย ท่านนายอำเภอทั้งสองท่านนะครับไม่ว่าท่านนายอำเภอวังจันทร์แล้วก็นายอำเภอเขาชะเมา รวมทั้งเมื่อสักครู่นี้เห็นท่านสสนายแพทย์บัญญัติเจตนาจันทร์ก็ท่านเพิ่งเดินทางมาแล้วครับแล้วก็ บรรดาเพื่อนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกท่าน รวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทางผู้บริหารท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางนายกอบตแล้วก็นายกเทศบาล รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับถือว่าวันนี้ ให้เกียรติผมเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า นานๆผมจะแต่งงานสักทีนะครับ <laughs> เราอยู่มานานแล้วก็ไม่ได้แต่งนะครับ พอแต่งทั้งทีก็มีคนมาเยอะมันรู้สึกเออเออภูมิใจนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งแต่หลายคนก็บอกว่าแหมโต๊ะมันเยอะเจ้าสาวจะน้อยไปหน่อยหรือเปล่าไม่เป็นไรครับผมดูแลเจ้าสาวคนเดียวได้พอแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้นำของอำเภอวังจันทร์แล้วก็ผู้นำหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อบตหรือสมาชิกนะครับเพราะว่านำการ์ดของผมนะไปช่วยแจกเพราะว่าเวลาไม่ทันจริงๆเนี่ยทุกท่านก็นำมาช่วยแจกแล้ววันนี้ก็พี่น้องประชาชนรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติก็มากันอย่างคับคั่งนะครับถือว่าช่วงนี้ช่วงคืนความสุขให้แก่ประชาชนนะครับทำอะไรก็อยากให้มีความสุขทุกท่านนะครับ มางานเลี้ยงแล้วก็ยังเอาจอมาฉายดูบอลไทยกับมาเลนะ แต่ตอนนี้ก็โดนมาเลนำไปแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทางพ่อแม่ของน้องส้มนะครับที่ให้โอกาสผมแล้วก็ขอบคุณทางโรงเรียนวังจันทร์วิทยารวมทั้ง ทีมงานของวังจันทร์ เอฟ ซี แล้วก็หลายๆท่านนะครับคงเอ่ยนามไม่หมดครับยังไงเราสองคนก็ต้องขอบคุณแล้วก็จะเก็บสิ่งดีๆไว้อย่างนี้ตลอดไปถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีของเราทั้งสองคนนะครับแล้วก็ท้ายนี้ อ๋อและที่สำคัญนะครับพี่ชายผมนะครับทีมงานดนตรีข้างหลังนะครับทีมงานจากพี่ชาวอ้นและบางช้างนะครับถือว่าวันนี้ก็มาช่วยช่วยช่วยด้วยใจเพราะว่าเราทำงานอยู่ที่กู้ภัยด้วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ ท้ายนี้เราสองคนก็คงไม่มีอะไรนอกจากขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ จงดลบันดาลประทานพรให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็คิดตั้งสิ่งวางหวังสิ่งใดก็ขอให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จและที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนแล้วก็ให้ทุกท่านได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับกราบขอบคุณครับ